สวัสดีจ้า มื้อนี้เรามาพบเจอกันกับเมนูแกงเส้นค่ะ แกงเส้นอุดร แต่ว่ามื้อใส่มะระพร้อมจ้ะ จะเอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็ได้ หรือว่าจะเรียกว่าแกงเส้นก็ได้จ้ะ กินร้อนร้อนซดร้อนร้อนจ้ะ อันนี้เป็นเมนูโปรดของเหมยเด้อจ้ะ จะมักกินยามมื้อเช้าจ้ะ เป็นเมนูอาหารเช้าของอุดรจ้ะ ถ้าแกงอยู่อุดรก็เป็นแกงเส้นอุดรเนาะ อืม อร่อย เฮ็ดเอง ปรุงเอง ถูกปากเจ้าของจ้ะ แต่ว่าเราจะเพิ่มพริกอีก พริกที่เหมยคั่วไปจ้ะ ขออนุญาตปรุงก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง อืม เผ็ดๆไปเลย น้ำก็หล่นจ้ะ รู้สึกว่าถ้วยจะใหญ่จะน้อยโพด ถ้วยของเราจะเล็กเกินไป ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาล น้ำปลาบ่ใส่จ้ะ เค็มแล้ว มาทางบันดุงละ ถ้าว่าบันดุงนี่ ถ้าว่าเค็มนี่คือรู้เลยจ้ะ เพราะว่าบันดุงมีนาเกลือ เค็มมาก ก็เติมเฉพาะน้ำตาลพริก แล้วก็มะนาวก็พอ แล้วเราก็จะมาเครเครคนส่วนผสมให้มันเข้ากัน ไม่มีถั่วงอกนะคะ จริงๆ ถ้าเป็นเมนูนี้ต้องมีถั่วงอก แต่ว่าเราขี้เกียจออกบ้าน มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดจ้ะ หยุดพักผ่อน ไม่อยากออกไปไหน อยู่บ้าน วันหยุดบ่ได้ไปเที่ยวเลยจ้ะ มื้อวันหยุด มื้อวันหยุดคือมื้อพักผ่อนสำหรับเหมยนะคะ เหมยก็จะไม่ไปไหนเลย จะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ถ้าออกไปนอกบ้านก็คือสามารถไปเมื่อยตึม อืม ชิมค่ะ อืม อร่อย อืม อืม ผักเราค่ะ มะระ เมื่อก่อน กินมะระแล้วขม เพราะตอนนี้ย่างจะเข้าอายุสามสิบแปดแล้วจ้ะ กินมะระหวาน งงเจ้าของคือกัน ว่าทำไมมะระมันถึงหวาน อืม ขอแบบที่รองดีๆก่อน เมนูเส้นๆนี่ มักจ้ะ มักหลาย อร่อย มะระ เมนูง่ายๆ ทำง่ายแต่อร่อย อืม พริกหวาน หวานมาก อืม ได้ฟีลแบบว่า กินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ อืม สดร้อนๆคือฟิน อันนี้คือเขาไอ้ที่ปรุงนี่จ้ะยังบ่เข้าเครื่องเลย บ่สามารถ ส่งแห้งได้ น้ำมันจะล้น นี่ สรุปแล้วก็ต้องได้ใส่มือจ้ะ อืม ฟินมาก ครับ อืม ทั้งกินทั้งหอนจ้ะ เปิดแอร์ก็บ่ได้เสียงแอร์เข้า อดเอาเด้อ <laughs> พอทนได้อยู่จ้ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนเนาะ มันก็ยังพอทนได้อยู่ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนนี่ โอ้ย อยู่บ่ได้เลยจ้ะ ร้อนมาก อร่อย พริกนี่เหมยเฮ็ดไว้อะ ครั้งเดียวจ้ะ แล้วก็ไว้ใช้กินกับเวลาเราประกอบอาหาร ก็เก็บไว้ได้นาน น่าจะเป็นเดือนแต่ว่า ถ้าเกินอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็จะบ่เก็บไว้แล้วจ้ะ แต่คิดว่า คงไม่ถึงอาทิตย์หรอกหมดจ้ะ เฮ็ดกินดู๋ปานนี้ อืม มักกินแบบว่าเอาตะเกียบคีบเส้นแล้วก็ใส่ช้อนกินแบบนี้จ้ะ มักกินคือเหมยบ่ อืม อร่อย มะระหวาน ไม่ขม มะระไม่ขม ชักจะงงเจ้าของแล้วจ้ะ อายุมากขึ้นกินมะระไม่ขม แซ่บเสย แต่กี้ เมื่อก่อนไม่กินนะคะมะระไม่ขม อืม อร่อย อืม อืม เฮียซาเฮียไส้ เอาละจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ถึงมากินสรวดหรือมากินมั่วมากก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้าถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมยลี่จ้ามื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อจ้าแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า